เอฟ นะคะจะพบกับแรงกดดันแล้วก็กระแสต่อต้านระดับนานาชาติเลยค่ะ ล่าสุดก็ออกมาประณามสำนักข่าวบางประเทศนะคะ บอกว่าใส่ร้ายผู้นำของกลุ่มว่ามีเอี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าไทยนั้นไร้มนุษยธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดไฟตัดน้ำมันค่ะ
สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับสำหรับคลิปนี้ขอ กล่าวถึงนะครับเรื่องของพม่า โดยเฉพาะ บี จี เอฟ หรือพม่าทั้งหมดนั่นแหละนะครับ เอ่อ เห็นพม่า ยู เค เนี่ยเขาประท้วงไทยนะว่าประเทศไทยไร้มนุษยธรรม ทำผิดกฎหมายสากลนู่นนี่นั่นในการผลักดัน คนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาเนี่ยกลับไปยังประเทศพม่า ก็นัดรวมตัวกันวันนี้วันที่สี่นะครับ ประท้วงสถานทูตไทยที่อังกฤษนะ ยู เค อันนั้นก็คอยติดตามความคืบหน้าต่อไปแล้วกันว่า คนพม่าจะออกมาเยอะไหม จะมาประท้วงยื่นหนังสือถึงสถานทูตไทยใน อังกฤษเนี่ยอย่างไรนะครับแล้วก็อีกกระแสหนึ่งก็ประนามไทยเหมือนกันนะครับก็คือ บี จี เอฟ นะครับ บี จี เอฟ ก็คือพวกกะเหรี่ยงหม่องชิตตู กะเหรี่ยงหม่องชิตตูเนี่ยหลังจากที่ถูกมาตรการของประเทศไทยตัดน้ำตัดไฟเนี่ยนะครับ ตัดน้ำมันด้วยนะครับตัดอินเทอร์เน็ตด้วยเนี่ยแล้วก็ กดดันให้มีการกวาดล้าง พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในฝั่งเมียวดีภายใต้การคุ้มครองนะการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ จากพวกกะเหรี่ยง บี จี เอฟ นะครับ พวกหม่องชิตูแม่ ตอนที่พวกมันทำชั่วทำเลวมันไม่สำนึกครับพอถูกนานาชาติจับได้ไล่ทันปุ๊บเนี่ย แล้วก็ถูกประเทศไทยใช้มาตรการ กดดันอย่างรุนแรง แทนที่จะสำนึกนะครับแทนที่จะสำนึกว่าเออตัวเองเนี่ยก่อกรรมทำชั่วมาตั้งนานแสนนานนานนับสิบปีพอประเทศไทยตัดน้ำตัดไฟได้ไม่ถึงเดือนไม่ถึงเดือนนะครับอ่าก็ออกมาออกหนังสือมาให้โฆษกของกองกำลังนะครับออกมาประท้วงว่าประเทศไทยไร้มนุษยธรรมโอ้โหเป็นไปได้ยังไงครับทั้งๆที่ประเทศไทยนี่แบกรับปัญหาต่างๆของพวกพม่ามาเนี่ยมากมายเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาการสาธารณสุขเจ็บไข้ได้ป่วยนะแล้วก็เข้ามาทำมาหาแดกอยู่ในประเทศไทยของเรานะทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายเนี่ย ตัวเลขกันน่าจะประมาณสิบล้านคนแล้วนะครับได้ประโยชน์จากประเทศไทยไปมากมายมหาศาลแต่มันก็ยังดานหน้าด้านนะฮะออกมาประนามประเทศไทยว่าไร้มนุษยธรรมถ้าประเทศไทยไร้มนุษยธรรมแล้วเนี่ยป่านนี้พวกพม่านะไม่มีที่เดินไม่มีที่ยืนไม่มีที่อยู่แล้วครับนะเออหนีหลบลี้หนีภัยสงครามก็มาประเทศไทยครับเศรษฐกิจไม่ดีทำมาหากินไม่ได้ก็มาประเทศไทยครับเออพอไม่พอใจประเทศไทยนะครับเออก็มาพูดกันในช่วงทำนองที่ว่าประเทศไทยไร้มนุษยธรรมไอ้อย่างนี้เนี่ย เออฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยเราแล้วกันนะครับว่าเออพม่าแบบเนี้ยพวกเรายังจะโอบอุ้มมันอีกไหมเออพวกเรายังจะปรารถนาดีอะไรกับพวกมันอีกหรือไม่อย่างไรนะครับฟังดูแล้วเนี่ยผมไม่สบายใจครับนะกับแนวความคิดของพวกผู้นำกะเหรี่ยงนะครับ ไทยตัดน้ำตัดตัดน้ำมันตัดอินเทอร์เน็ตตัดไฟฟ้าเนี่ย ก็เป็นมาตรการในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอนครับประชาชน ที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวก็ต้องได้รับผลกระทบครับเมื่อพวกคุณอยู่ดินแดนเดียวกัน อยู่กะเหรี่ยง บี จี เอฟ อยู่กะเหรี่ยงมิวดีเหมือนกันเนี่ยพวกคุณไม่กวาดล้างบ้านเมืองคุณให้สะอาดสะอ้านสร้างปัญหาสร้างความเสียหายกับนานาชาติรวมถึงประเทศไทยด้วยเนี่ยแล้วประเทศไทยเรารักษาสิทธิ์อย่างเงี้ยคุณจะมาหาว่าเราไร้มนุษยธรรมอย่างเนี้ยผมว่าช่วยกันไล่พม่าออกจากประเทศไทยให้หมดน่าจะเป็น เอ่อเรื่องที่ดีนะเออนะไล่พวกพม่าที่อยู่ในประเทศไทยออกให้หมดนะฮะโดยเฉพาะพวกผิดกฎหมายส่วนคนที่ถูกกฎหมายนี่ก็อยู่ต่อไปครับไม่มีปัญหาครับเออถ้าคุณมาอยู่ถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่ก็ไม่เป็นไรครับนะอ่ะเรามาดูสถานการณ์ของ บี จี เอฟ นะครับว่าพวกมันโอดควรอย่างไรกันนะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับอขอแรงใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะฮะสนับสนุนช่องด้วยการ donate เข้ามานะฮะสนับสนุนเงินทุนในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังครับพบกันในคลิปต่อไปครับรับชมคลิปให้จบแล้วคอมเมนต์เข้ามานะครับสวัสดีครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะว่าคณะที่ปรึกษาและฝ่ายควบคุมส่วนกลางหน่วยพิทักษ์ชายแดนรัฐกะเหรี่ยง บี จี เอฟ ออกแถลงการเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาค่ะประกาศให้ชาวโลกและประเทศที่เกี่ยวข้องได้รับรู้ในถ้อยแถลงเป็นภาษาเมียนมาและภาษาอังกฤษระบุว่าถึงแม้หน่วยพิทักษ์ชายแดนรัฐกะเหรี่ยงจะได้ออกมาประกาศแถลงอย่างเป็นทางการเพื่อดำเนินความร่วมมือกับรัฐบาลนานาชาติในการปราบปรามกวาดล้างเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นจากผลลัพธ์อันเลวร้ายที่ไม่เคยคาดหวังมาก่อนซึ่งเป็นผลพวงของกิจการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นแต่ก็มีบางประเทศและสำนักข่าวที่ไร้จรรยาบรรณรวมทั้งตัวบุคคลบางส่วนมีการเพิกเฉยต่อสภาพความเป็นจริงมีการกล่าวหาผู้นำหน่วยพิทักษ์ชายแดนรัฐกะเหรี่ยงเยี่ยงเป็นผู้ต้องหากล่าวหาโจมตีส่วนบุคคลที่เป็นครอบครัวของผู้นำซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์ทำให้เกิดความเสียหายและเกิดความมัวหมองสิ่งที่เลวร้ายสุดๆคือการฉวยโอกาสทำการตัดกระแสไฟฟ้าตัดน้ำมันเชื้อเพลิงและเครื่องใช้สอยต่างๆซึ่งประชาชนพลเมืองเมียนมาต้องอาศัยประเทศตรงข้ามในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไร้จิตไร้มนุษยธรรม
อืม
นี่ก็ถือว่าเป็นการดำเนินการอันส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์โดยตรง หน่วยพิทักษ์ชายแดนรัฐกะเหรี่ยงก็ยังได้บอกอีกว่า ได้ดำเนินการเอาเรื่องตามคำประกาศของพวกเราอย่างรวดเร็วและแน่นอนได้บุกตรวจค้นกิจการนอกกฎหมายได้มีการจับกุมผู้ต้องหาช่วยเหลือผู้ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์อย่างทุ่มเทเต็มที่และก็ส่งมอบต่อผู้มีหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลประจำท้องถิ่นแต่จนถึงขณะนี้ต้องใช้ความช่วยเหลือด้านการเลี้ยงดูความปลอดภัยด้านสุขภาพท่ามกลางความยากลำบากต่างๆแก่ชาวต่างชาติกว่า เจ็ดพัน คนจาก สามสิบ กว่าประเทศได้เตรียมพร้อมเพื่อส่งมอบคืนแก่ประเทศต้นทางของพวกเขาโดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามการตัดกระแสไฟฟ้าการตัดน้ำมันเชื้อเพลิงและการตัดระบบการสื่อสารไม่ให้เข้าถึงเมืองเมียวดีของประเทศ โดยบอกว่าก็เกิดความยากลำบากในกิจการให้การดูแลช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมแก่พลเมืองชาวต่างชาติเหล่านั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
และเขาก็บอกอีกนะคะว่าอยากจะขอร้องไปยังประเทศต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั่วทุกมุมโลกเลยให้รีบดำเนินการมารับพลเมืองของท่านโดยเร็วพร้อมกับ อยากจะขอให้เลิกการปิดกั้นตัดขาดอย่างไร้มนุษยธรรมที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในเมียนมาด้วยนะแล้วก็พี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ตามท้องถิ่นชายแดนประเทศเมียนมา ในส่วนของ บี จี เอฟ นี้ก็บอกอีกครั้งย้ำอีกครั้งว่าพร้อมจะร่วมมือกับรัฐบาลและนานาชาติเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
อืม
ที่ผิดกฎหมายอยู่
ครับ
แล้วก็กิจการที่เป็นการค้ามนุษย์ที่ผิดกฎหมายนะคะก็แถลงการออกมานะแสดงว่าเขาก็รู้สึกว่าทำไมช่วยเหลือเต็มที่แล้ว
อืม อืม ครับ
นะคะช่วยจับกุมแล้วก็เปิดเป็นศูนย์พักพิงก็แล้วทำไมยังถูกโจมตีจากนานาชาติอยู่แล้วมีว่าไทยด้วยแสดงว่าไทยก็ตอนนี้ยังไม่ปล่อยกระแสไฟฟ้าไป
อืม อืม ครับ
ยังจำกัดเรื่องของน้ำมันอยู่นะคะ
อืมเรื่องของ บี จี เอฟ นี้ก็ต้องบอกว่า อ่ะ อาจจะถูกกล่าวหาถูกโจมตีมาอย่างต่อเนื่องแหละว่าคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
คือคนที่ส่งสวยให้รัฐบาลทหารต่างๆนานา แต่เขาก็ออกแถลงการณ์รอบนี้ก็พยายามที่จะปกป้องตัวเองแหละเนาะว่าฉันก็ช่วยเต็มที่หลักสิทธิมนุษยชนทุกอย่างก็ทำเต็มที่
อืม ค่ะ
แต่ก็ข้อมูลหลายๆอย่างก็ ก็ต้องประกอบกันเนาะ หลายๆก็หลักฐานก็ชี้ว่าเอ้ยฝั่งเขาเองเนี่ย
อืม
อย่างหม่องชิตู่ที่เป็นผู้นำของ บี จี เอฟ เองก็ยังมีเส้นเงินหรือว่าอะไรต่างๆที่อาจจะดูเทาๆอยู่
เชื่อมโยงอ่ะอืม
อืมก็เป็นการชี้แจงในมุมของเขาทีนี้จากภาวะสงครามฝั่งเมียนมาการสู้รบในเมืองการที่ประชาชนหนีสงครามเนี่ยหลักๆแน่นอนครับคุณผู้ชมปัญหานี้
ค่ะ
ก็ทะลักเข้ามาฝั่งไทย ทีนี้เนี่ยพอเข้ามาทั้งถูกกฎหมายทั้งผิดกฎหมาย เราก็จะเห็นภาพที่เจ้าหน้าที่มีการจับกุมลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายต่างๆนานา